ย่าอันเจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเล่นหยัง
เล่นนำบ่
ใส่เบิ่งกันดู
ให้ทายว่าบักนาวอยู่ถ้วยใด
ใส่บักนาวเจ้า ใส่เปิดเบิ่งดู
ก็เฮาก็ครอบไว้จังซี่
เออ
ครอบไว้แล้วเฮาก็เลื่อน ให้สายตาดีๆ ถ้ามั่นใจว่าแก้วใดปุ๊บเนี่ย ให้ทายเลย
เออ ใส่เบิ่งดู เอามา เล่น เล่น
เล่นเตี้ย
เออ
มีเงินได้นี่ ถ้าทายถืก ทายถืกได้เงิน
เออ
ทายผิด เออ ดีดหูเอาบ่
<laughs>
ทายผิดให้ดีดหู
เออ
ทายถืกเอาเงินให้
เออ
โอเคปะ
เออ โอเค โอเค
เบิ่งไว้เด้อ แก้วใด
แก้วนี่ตัว เห็นอยู่ไหม
แก้วนี่
เออ
แน่ใจนะ
โอ้ย ข่อยแนมเบิ่งมึงหั่นน่ะ
ถ้าถืก
เอ้ย ข่อยแนมเบิ่งอยู่นั่น ข่อยบ่กระพริบตาเลยเมื่อกี้นี่
น่ะ
เอา
พี่
เอาอีหยัง เอาไม้มึงก็ดู
เดี๋ยวเมื่อกี้วางไหน ครับบ่ถืกไปหยัง
ดีดหู
เอามา หูบัดนี้ นี่ อยู่แก้วนี่เห็นบ่
เออ
เบิ่งไว้ดีๆ จ้องไว้
จะมาเฮ็ดเร็วหลายเถาะ
เอา
แก้วนี่
แก้วนี่
เออ
มั่นใจไหมบ่
มั่นใจแล้ว ข่อยเบิ่งอยู่ว่าหั่นน่ะ
ฟึบ
อ๋อ
เอาเปิดดู นั่น เอาหูมา
อีหยังวะ
เอ้ย ได้ว่าเก่ง ได้ว่าเก่ง สายตาดี สายตาดี
ป๊าด จ้องอยู่เด้ ว่าหั่นแหม จ้องอยู่เด้
เอ้ย เอาอีกวะ
เอาจักรอบมันก็ดู ใส่เบิ่งดูมันอยู่อันใดบ้างหั่น
เด้อ
อันนี้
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 แน่ใจ
แน่ใจ เอาอีหยังพยาน
เอามาเลย นี่ นี่
แดงหมดแล้ว แดงหมดแล้ว หูข่อย
โอ้ย เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
กินได้
บ่ได้ดอกเงิน
โอ้ยเนาะ
อยากได้เงินไปได้สามเที่ยแล้วบ่ฮู้
เออ หูแดงหมดแล้วนี่
แต่คือว่าตาดี
โอ้ย ก็จ้องมึงอยู่เด้แหละ มันคือเป็นจังซั่น
ตาดีตาไว โอ้ย เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน บ่ได้ดอกเงินเจ้า ตาบ่ดี
แม่นบ่ ยันจะตั๋วข่อยเด้นี่ โอ้ย มีทั้งสองอัน ตั๋วคนตัวนี้ โอ้ย มันรอดีดหูกันวะนี่แม่ กลับมาแม่ยายอัน เอ๊ะ เจ้านี่เนาะ มึงดูล่ะ